ค่ะ จากความรู้ที่ได้รับนะคะ สภาพยืดหยุ่นของของแข็งแรงส่งผลต่อการเปลี่ยนรูปวัตถุจะไม่กลับคืน หรืออาจจะกลับคืนค่ะ เลยแบ่งออกเป็นสองฐานะคือผิดรูปถาวรกับคืนรูปค่ะ จากที่ present นะคะให้สี่คะแนนค่ะ เพราะว่าสไลด์อ่านง่ายค่ะ แต่อาจจะมีเสียงของวิดีโอ
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มสองนะคะ ความรู้ที่ได้คือ ความหนืดคือการต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุแรงหนืด วัตถุเคลื่อนที่ของผ่านของเหลวที่มีความหนืดจะเกิดแรงต้านของการเคลื่อนที่ค่ะ คะแนนที่ให้นะคะสี่เต็มห้าค่ะ
ตัวแทนกลุ่มสี่นะคะ ความรู้ที่ได้จากเรื่องที่เพื่อนเสนอไปนำเสนอไปนะคะ สภาพยืดหยุ่นนะคะ เป็นสมบัติของวัตถุที่เมื่อวัตถุโดนแรงกระมามากระทำจะทำให้วัตถุยืดหรือหด แต่เมื่อเอาแรงนั้นออกวัตถุจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ถ้ากระทำด้วยแรงที่มากเกินค่าที่วัตถุจะคงสภาพยืดหยุ่นไว้ได้ วัตถุก็จะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ เอ่อ ส่วนตัวให้สี่เต็มห้า
สวัสดีครับ มาจากตัวแทนกลุ่มที่ห้านะครับ ความรู้ที่ได้รับนะครับหนึ่งยืดหยุ่นวัสดุคืนตัวเมื่อไม่มีแรงกระแทกกระทำครับสองอ่อนเหนียววัสดุพองโตเมื่อถูกแรงกระทำสามแข็งเปราะวัสดุแตกหักเมื่อถูกกระทำส่วนตัวให้สี่คะแนนครับ